สวัสดีสวีดัตกับแม่บ้านสวีเดนนะคะ เช้าวันนี้ก็ออกมาดื่มกาแฟกับสามีนะคะไงเค้กอร่อยไหม <laughs> น่าอร่อยมากใช่ไหม เอาภาพเบลอๆว่ารักแท้แบบรักเธอมาดูด้วยอ่ะไปดูกล้องจราจรนะคะ กล้องจับความเร็วนะคะ ห้ามขับเร็วนะคะ เกินตามที่ จราจรกำหนดไว้กำหนดเลยเห็นไหมสวยไหมนี่คือทัศนียภาพนะจ๊ะสวยมากๆ และนี่ก็คือที่ผลิตไฟฟ้านะคะ ของเวิ้งบ้านเราค่ะ นี่ทัศนียภาพสวยงามมากๆที่สวีเดนจะแบบว่า มีน้ำเยอะมากต้องขอชื่นชมและป่าเป็นอะไรที่แบบว่าอุดมสมบูรณ์มากๆเลยนะคะ นี่คือน้ำสองข้างทางเลยนี่ก็คือเวิ้งน้ำของบ้านเรานะคะวิวบ้านเราเอง บ้านเราจริงๆนะ <laughs> เอาล่ะแล้วก็จะมีดอกหญ้าสีเหลืองแล้วก็ ดอกหญ้าสีม่วงเป็นอะไรที่แบบว่าโอ้ สวยมากๆอ่ะ เฮ้ยเอาละถึงบ้านแล้วเห็นไหมเห็นดอกหญ้าไหมสวยมากๆค่ะ เฮ้ย สดชื่นวันนี้นะคะแดดดีมากๆอ่ะนี่ก็คือเจ้าชิโก้หมาของเรานะคะจะชอบหน้าร้อนมาก วิ่งไปวิ่งมาบนสนามหญ้าของเรานะคะนี่ก็คือบ้านผักน้อยๆของเรานะคะฝากไว้ในอ้อมใจด้วย แล้วก็จะขอฝากภาพบรรยากาศดีๆไว้เท่านี้แล้วกันเนาะอย่าลืม ฝากกดติดตามให้เราด้วยนะขอบคุณค่ะ